สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะสำหรับวันนี้นะเราจะพามาปั่นจักรยานช่วงหน้าร้อน summer เนาะคนเยอรมันเขาชอบทำอะไรกันช่วงนี้นะอันนี้ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมของคนไทยในต่างแดนเนาะชีวิตจริงเมียฝรั่งต่างประเทศเนาะเราก็จะหาความสุขในแต่ละฤดูที่เราจะสามารถเรียกว่าอะไรทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะวันนี้ก็เป็นวันหยุด ซึ่งอย่างแน่นอนเนาะการปั่นจักรยานที่นี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะของเอ่อคนเยอรมันเลยนะคะช่วงหน้าร้อนนี่เขาจะมีความสุขมากๆเลยเพราะ เพราะว่าอะไรฝรั่งที่ไปเมืองไทยทำไมชอบอาบแดดเนาะเราเองก็ มาถึงตรงนี้ก็รู้แล้วนะกว่าจะมีแดดก็รอมาหกเดือนนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะมีเรียกว่าเอ่อมีแสงแดดก็จะมีกิจกรรมวันนี้เราปั่นมาไกลถึงบรือเลยนะคะอันนี้เป็นเป็นเมืองบรือนะคะซึ่งอย่างแน่นอนตรงนี้เขาก็จะมีกิจกรรมปั่นจักรยานแล้วก็ ตรงนี้มันจะมีแบบเป็น จะเรียกว่าอะไรนะ มีน้ำเนาะมี ก็จะเรียกว่าอะไรอะมีแม่น้ำเออมีแม่น้ำด้วยนะคะแล้วเขาก็จะสามารถเล่นน้ำได้ด้วยแล้วก็มานั่งพักผ่อนปิกนิก อ่าเป็นกิจกรรมวันหยุดเนาะเขาก็จะมีการปิ้งย่างด้วยนะคะวันนี้เราก็ปั่นจักรยานมาก็เจออุ๊ยมีหนุ่มๆมาตีปิงปองกันตรงนี้ด้วยนะใครจะมาเที่ยวหรือ เอ่อเขาเอ่อเรียกว่าอะไรนะเชิญมาก็มาหน้าร้อนนะไม่ได้สามีก็ไม่เป็นไรเนาะอาจจะมาเจอ หนุ่มๆแถวแถวนี้นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราก็อยากจะแชร์บรรยากาศแล้วก็ชีวิตจริงเลยว่าอยู่ที่นี่เรามีกิจกรรมอะไรบ้างเนาะ ซึ่งอากาศก็เหมือนประเทศไทยนะแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีแดดหรืออะไรเงี้ยมันก็จะหนาวเนาะ ซึ่งปั่นจักรยานมันก็จะทำให้เรารู้สึกอบอุ่นขึ้นนะตรงนี้มุมสงบเราก็มานั่ง ปั่นจิ้มปั่นเจอตรงนี้ให้เห็นบรรยากาศกันนะเดี๋ยวก็จะพาปั่นจักรยานไป ตรงนี้ลูกชายก็ชอบด้วยเขาอยากจะมาปั่น ตรงนี้เป็นที่ปั่นจักรยานของเด็กๆเนาะที่เขาจะมีแบบเนินสูงๆอะไรอย่างเงี้ยให้ได้ออกกำลังกายเนาะแล้วก็มีฝนตกก็อาจจะมีแอ่งน้ำแอ่งน้ำแบบนี้เนาะเขาก็ลุยลงไปในน้ำเลยนะคุณ เสร็จแล้วก็รถมันก็กระเด็นมาเนาะขี้โคลนก็เต็มหัวนะคะนู่นเต็มหัวเลยค่ะ แต่ตรงนี้ก็จะยุงเยอะเนาะเพราะว่ามันติดแม่น้ำด้านนู้นเนาะก็จะมียุงเยอะเนาะตรงนู้นสามีนั่งตุปุอยู่ตรงนู้นเขาบอกว่ายุงเยอะมากเนาะเราก็ต้องเตรียมยาหม่องมาเทามาทาด้วยนะคะอุ้ยลูกชายขี้โคลนกระเด็นเต็มแล้วก็วันนี้พามาชมบรรยากาศด้วยกันเนาะเป็นชีวิตจริงนะ ไปค่ะ